สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีธนู มาพบกับการตรวจสอบดวงชะตาของเดือนพฤศจิกายน 2565 กันนะคะ ชาวลัคนาราศีธนู มีดาวพฤหัสบดีเป็นดาวประจำตัว ดาวประจำตัวของท่านยังคงโคจรอยู่ที่ราศีมีน คือภพพันธุของดวงชะตา มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดี เป็นช่วงที่ท่านจะได้รับการสนับสนุนในด้านต่างๆ จากผู้หลักผู้ใหญ่เป็นอย่างดี ในด้านการงาน ชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพุธเป็นเจ้าเรือนภพกัมมะ หรือเจ้าเรือนการงาน ช่วงต้นเดือน ดาวพุธโคจรอยู่ที่ภพลาภะ หรือโชคลาภผลประโยชน์ ท่านจะมีโชคลาภอันเนื่องมาจากหน้าที่การงาน หรือมาจากการลงทุน นอกจากดาวพุธมาอยู่ที่ภพลาภะแล้ว ยังมีดาวพระศุกร์เจ้าเรือนลาภะมาโคจรร่วมด้วย ดาวพุธและดาวศุกร์เป็นดาวคู่ธาตุน้ำ จะส่งผลดีในด้านของความราบรื่น ท่านจะมีคนคอยช่วยเหลือสนับสนุนในด้านการงานให้เกิดความคล่องตัว แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือ มีพระราหูที่เป็นเจ้าเรือนสหัชชะอยู่ที่ภพปุตตะ เล็งกันกับดาวพระอาทิตย์ ดาวทั้งสองดวงนี้เป็นดาวคู่ศัตรูกัน และยังมีดาวพระพุธกับพระราหู ก็เป็นคู่ศัตรูกัน เมื่อดาวเล็งกันย่อมส่งกำลังถึงกัน ชาวธนูควรระมัดระวังในเรื่องของเพื่อน และบุตรบริวาร ท่านจะมีเรื่องเดือดร้อน อันมีสาเหตุมาจากเพื่อนฝูง หรือบุตรบริวารลูกน้อง ผู้ใต้บังคับบัญชา โดยเฉพาะในเรื่องของผลประโยชน์ทางการเงิน การจัดสรรผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว ก็จะส่งผลให้เกิดปัญหาขึ้นได้ ในช่วงกลางเดือนถึงปลายเดือน ดาวพุธ ดาวเจ้าเรือนการงาน ย้ายเข้าภพวินาศ ให้ท่านระมัดระวังปัญหาเรื่องการติดต่อสื่อสาร การเจรจาในเรื่องของผลประโยชน์ ในช่วงครึ่งเดือนหลัง ถ้าเป็นไปได้ ให้ท่านพยายามทำงานอยู่เบื้องหลัง ไม่ต้องออกหน้า จะส่งผลดีในเรื่องการงานของท่านค่ะ ในช่วงปลายเดือนดาวพุธย้ายเข้าทับลัคนาเกิด ท่านจะได้รับข่าวดีในเรื่องของการงาน ท่านจะมีโอกาสได้รับผิดชอบโปรเจกต์งานใหญ่ๆ เรื่องของการงานท่านจะมีความมั่นคงอีกครั้ง ในช่วงปลายเดือนพฤศจิกายนค่ะ ด้านการเงิน ชาวลัคนาราศีธนูมีดาวพระเสาร์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะ หรือเจ้าเรือนการเงิน ในเดือนพฤศจิกายนนี้ ดาวพระเสาร์เดินหน้าเป็นปกติแล้ว หลังจากที่เดินพักองศามาเป็นระยะเวลาค่อนข้างนาน ในช่วงกลางปีที่ผ่านมา ดาวเสาร์โคจรเดินหน้าเป็นปกติในบ้านของตนเอง มีมาตรฐานเป็นเกษตราธิบดีเช่นนี้ ชาวธนูจะมีความสำเร็จในด้านของการเงิน สิ่งที่มุ่งหวังไว้ และเคยติดขัด จะกลับมาราบรื่นและสมหวังดังที่ตั้งใจ และจะดีขึ้นเรื่อยๆ จนถึงปี 2566 เลยนะคะ เพราะจากนี้ดาวเสาร์จะเดินหน้าเป็นปกติ ไม่มีการเดินพักองศาอีกแล้วในช่วงปีนี้ค่ะ ในด้านของความรัก ชาวลัคนาราศีธนู มีดาวพระพุธเป็นเจ้าเรือนปัตตนิ ที่หมายถึงคู่ครองคนรัก การที่เรือนปัตตนิมีดาวพระอังคาร คือดาวเจ้าเรือนปุตตะเข้าไปกุมอยู่ จะส่งผลดีกับชาวธนูที่ยังโสด ท่านจะมีเกณฑ์พบรักใหม่ หรือมีคนที่มีอายุน้อยกว่าเข้ามาพูดคุย และในช่วงเดือนพฤศจิกายนนี้ คนที่มีคู่ครองคนรักอยู่แล้วในช่วงครึ่งเดือนแรก เกณฑ์ของความรักจะราบรื่น มีปฏิสัมพันธ์ที่ดีต่อกัน พอมาช่วงครึ่งเดือนหลัง ก็ให้ระมัดระวังมีข้อขัดแย้งกันในเรื่องที่ความคิดเห็นไม่ลงรอยกันระหว่างคู่ครองคนรัก อาจทำให้เกิดมีการทะเลาะมีปากเสียงกันได้บ้างในบางครั้งค่ะ สำหรับท่านใดที่ยังไม่ทราบลัคนาเกิด สามารถส่งวันเดือนปีเกิดและสถานที่เกิด เข้ามาให้ทางทีมงานผูกลัคนาให้ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายที่ใต้คลิปนี้ได้นะคะ เพื่อที่ท่านจะได้เกิดความแม่นยำในการตรวจสอบดวงชะตาของท่านค่ะ